โรคเฮอร์แปงไจนากลับมาระบาดหนักอีกแล้วค่ะแม่ เฮอร์แปงไจนาเป็นการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทโรไวรัสต่อกันได้ง่ายและพบการระบาดมากโดยเฉพาะน้องเด็กนะคะในกลุ่มอนุบาลต่อกันโดยมีการคลุกคลีสัมผัสกับน้ำมูกน้ำลายแล้วก็อุจจาระของผู้ป่วย อาการของเด็กนะคะจะคล้ายๆกับการติดเชื้อโรคมือเท้าปากเลยค่ะ แต่สิ่งที่แยกแตกต่างจากโรคมือเท้าปากนั้นก็คือ จะมีแผลในปากบริเวณเพดานปากลิ้นไก่ด้านหลังของคอหอย เด็กจะเจ็บมากกินได้น้อย บางคนกินนมกินน้ำกินข้าวไม่ได้เลย จนเกิดภาวะขาดน้ำปากแห้งตาโหลฉี่เข้มฉี่ออกน้อย ต้อง admit รักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะและโรคเฮอร์แปงไจนานี้เองนะคะ จะแตกต่างจากโรคมือเท้าปากคือ จะมีผื่นแดงนะคะ แค่ในช่องปากและลำคอเท่านั้นนะคะ ส่วนโรคมือเท้าปากนี้นะคะ จะมีผื่นแดงนะคะ ในช่องปากแล้วก็มือเท้าค่ะและโรคเฮอร์แปงไจนานี้เองนะคะ มักจะมีไข้สูงกว่าโรคมือเท้าปากค่ะ และเด็กนะจะมีอาการหนักนะคะ โดยเฉพาะช่วง 2-4 วันแรก หลังจากนั้นนะคะ อาการก็จะทุเลาลง แผลในปากก็จะค่อยๆดีขึ้น และแผลในปากเองนะคะ ก็จะหายใช้ระยะเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ การรักษาสำหรับโรคเฮอร์แปงไจนานี้นะคะ ไม่มียารักษาเฉพาะนะคะ จะดูแลเด็กนะคะ ตามอาการที่เป็น หมายถึงว่าถ้าน้องนะคะ มีไข้ก็ดูแลเช็ดตัวลดไข้ป้อนยาพาราเพื่อลดไข้ และถ้าลูกมีแผลในปากจะทำให้ลูกเจ็บมาก กินนมกินน้ำกินข้าวได้ลดน้อยลง อาจดูแลใช้สเปรย์พ่นคอนะคะ เพื่อลดการอักเสบติดเชื้อในช่องปากและลำคอนะคะ ก็จะช่วยทำให้แผลในคอค่ะ ทุเลาลงได้หยอดยาชาในปากนะคะ ก่อนกินนมกินข้าวก็จะช่วยทำให้น้องค่ะมีอาการชากินนมกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้นที่ลูกเป็นแผลในปากจะเจ็บมากนะคะ ก็เน้นให้น้องค่ะ กินอาหารแบบเย็นนะคะยกตัวอย่างเช่น นมแช่เย็นนะคะ ก็จะช่วยทุเลานะคะ อาการเจ็บแผลในปากลงได้นะคะ หลีกเลี่ยงอาหารแบบร้อนนะคะเพราะจะยิ่งอาจจะทำให้น้องค่ะ เจ็บแผลในปากเพิ่มมากขึ้น ป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้ลูกนะคะ ติดเชื้อเฮอร์แปงไจนานะคะ จะต้องบอกเลยว่าโรคนี้นะคะ ยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะ ป้องกันได้โดยการดูแลสุขอนามัยของลูกหมั่นล้างมือให้ลูกบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ แต่หากคุณแม่นะคะ ออกไปภายนอกนะคะ ไม่สะดวกในการที่จะล้างมือให้ลูกบ่อยๆ นั้น การใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยเช็ดทำความสะอาดที่มือของลูกได้โดยใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือไทนี่โนนะคะ เช็ดทำความสะอาดที่มือของลูก และเช็ดทำความสะอาดมือลูกได้บ่อยครั้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มือของลูกนะคะ สัมผัสกับเชื้อโรค ตามด้วยการใช้แอลกอฮอล์เจลช่วยป้องกันไม่ให้ลูกนะคะนำเชื้อโรคที่อาจติดมาอยู่ที่มือของลูกนะคะ เข้าสู่ร่างกายของลูกค่ะและหากเป็นที่โรงเรียนนะคะ ก็หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำหลอดดูดนะคะ ช้อนส้อมหรือว่าผ้าเช็ดหน้า และหมั่นดูแลทำความสะอาดของเล่นนะคะ ที่เด็กมักจะชอบนำเอาเข้าปากนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการปนเปื้อนของน้ำมูกน้ำลายนะคะ หรือว่าสิ่งคัดหลั่งที่ออกมาจากทางอุจจาระของลูกได้
ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose ใช้ได้สารพัดประโยชน์ช่วยให้ชีวิตคนเป็นแม่ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ หลังจากที่ลูกอาบน้ำหลังลูกขับถ่าย ลูกเหงื่อออก ลูกน้ำลายไหลปุ๊บ ใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose เช็ดปั๊บ ให้ผิวลูกสะอาดทั่วร่างกาย สิ่งนี้มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะแม่และได้ใช้เยอะด้วยเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose มี 2 สูตร 2 ขนาดให้แม่ๆเลือกใช้ สีขาวใช้ได้ตั้งแต่ลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิด และสีม่วงใช้ได้กับลูกที่อายุ 3 เดือนขึ้นไป